สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาชมสวนตรงหน้าโรงจอดรถหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทำการถอนหญ้าถอนวัชพืชออก แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปนะคะ กาบมะพร้าวสับนี่ก็จะช่วยให้ พวกหญ้าเนี่ยขึ้นช้านะคะ เพราะว่าหญ้าที่เป็นวัชพืชเนี่ยเขาจะไม่ได้โดนแดด แล้วก็ ก็จะเห็นแต่ดอกไม้ที่เราปลูกไว้อย่างสวยงามค่ะ แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ ตรงมุมนี้นะคะก็จะมีต้นสนแผงนะคะสองต้นค่ะ คือต้นนี้กับต้นนี้นะคะ ตั้งใจจะปล่อยให้สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยบ้านเนี้ยชอบติดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเอาไฟพันๆก็น่าจะสวยค่ะ ช่วงที่แบบใกล้ๆปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ระหว่างต้นสนสองต้นนะคะ ก็จะมีก้อนหินนะคะ ก้อนหินนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะ คือว่ามันอยู่กับที่ดินที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกก็คือตอนที่แมคโครขุดเนี่ยเราก็เก็บเก็บก้อนหินได้เยอะเหมือนกันก็เอามาจัดสวนนะคะ ด้านหน้าก้อนหินคือต้นสนเลื้อยค่ะ สนเลื้อยเนี่ย อชอบแดดมากๆนะคะ ไม่ค่อยต้องการ การดูแลเป็นพิเศษก็คือให้ให้น้ำถึงแล้วก็แดดถึงเขาก็จะอยู่ได้ค่ะ ใบเขาจะแน่นนะคะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ สีจะออกสีเขียวอ่อนๆนะคะ ซึ่งเวลาเราวางไว้หน้าก้อนหินเนี่ย มันจะตัดกันแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเฟิร์นหางกระรอกค่ะ ต้นนี้นะคะ ตอนซื้อมาก็ เล็กกว่านี้นิดนึง คือโตช้าค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยหรือว่าตัดแต่งอะไร เพราะว่าอยากให้พุ่มใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็ปล่อยเขาโตไปตามธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาจะแบบ เป็นแฉกๆอย่างเงี้ยค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ต้นนี้ชื่อว่าสนอาคาเซียค่ะ ลองหาใน อินเทอร์เน็ตก็จะเจอข้อมูลนะคะ หรือมันมันจะคล้ายๆสนทะเลอะค่ะ ตัวใบนะคะ เวลาแตกใหม่เนี่ยจะเป็นพุ่มๆเส้นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะสวยมากเวลาโดนแดดนะคะ ต้องแดดแล้วแบบ สวยเป็นพิเศษค่ะ แต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะ โดนน้องหมา ฉี่ใส่ แต่เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเอาออกก็ก็หายแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แตกใหม่นะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ซื้อมาเป็นวงกลมเลยค่ะ แล้วก็พอตัดแต่งเองก็เป็นวงรี แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะดีขึ้น ถ้าเดี๋ยวแตกใหม่ก็จะ เราจะได้จัดพุ่มใหม่ได้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ชื่อผักเป็ดแดงค่ะ ต้นนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ซื้อมากอเล็กๆอะค่ะ ถุงดำประมาณสองนิ้ว ต้นละแบบสามบาทอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ไปสิบต้นนะคะ มันจะเป็นกอเล็กตอนนี้ก็ โตขึ้นมาแบบเยอะมากค่ะ ก็คือใช้เป็นพืชคลุมดินได้นะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าดินตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องต้องเลือกต้นไม้ที่มันทนค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็ก้อนหินก็เป็นก้อนหินที่เก็บได้เหมือนกัน ด้านหลังตรงนี้นะคะ ต้นลานไพลินค่ะ ลานไพลินเนี่ยชอบแดดจัดนะคะ อยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในดิน ตอนแรกเนี่ยตรงเนี้ยที่มีลานไพลินสองกอนะคะ หนึ่ง สอง อ่า ปลูกต้น อ่า บาบุรีสีเหลือง คล้ายๆต้นด้านหลังเนาะค่ะ สีเหลือง แล้วก็ทีนี้ย้ายไปปลูกรอบบ่อปลา ก็เอาต้นนีออนมาลง แล้วต้นนีออนเนี่ยก็เริ่มเหลือง ก็เลย ย้ายนีออนออกไป แล้วก็ลองขุดดินดูก็คือ ปรากฏว่าน้ำมันขังอยู่ค่ะ ก็คือไม่ไม่ซึมลงไปใต้ดิน ก็เลยต้องหา ต้นไม้ที่ อยู่ในที่ดินแฉะได้อะค่ะ ก็เลยจบที่ลานไพลิน เนี่ยค่ะ เวลาออกดอกน่ารักมากๆเลยค่ะ สีฟ้าออกม่วงนะคะ ช่วงนี้ เวลานี้ ช่วงบ่ายๆเนี่ยค่ะ ดอกเขาจะบาน สวย เห็นนะคะ นี่ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกระดุมสีฟ้า แต่เวลาบานเต็มเลยก็จะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ชื่อว่า เข็มทองฟูค่ะ ก็มีชื่อหนึ่งคือ เอ่ออะไรนะ เข็มศรีลังกา จะเวลาบานเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นพุ่มฟูๆแบบนี้ค่ะ คือดอกเขาจะซ้อนเยอะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน เนี่ยค่ะ เวลาออกมาเป็นพุ่ม จะซ้อนฟูๆ สีแดงสวยค่ะ ตรงนี้นี่ตั้งใจจะให้เป็นพุ่มเตี้ยนะคะ จะให้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ อ่า จะให้ขยายด้านข้าง เนี่ยค่ะ ให้ขยายออกมาตรงนี้เนาะ สี่ สี่มุม อ่า จะได้บังฐานของ อ่างน้ำนกเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่อยาก อ่า ไม่อยากให้เห็นฐานที่มันโดนดิน แต่ว่าก็คืออยากให้เห็นฐานตรงเนี้ย เพราะตรงเนี้ยมันสวย ก็เลยจบที่เข็มทองฟูค่ะ โตช้าค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อต้นเตยทองหรือว่าเตยด่างนะคะ ต้นนี้เนี่ยย้ายมาจากบ้านหลังเก่านะคะ อ่า ตอนที่ย้ายมาเนี่ยยังอยู่ในกระถางสวยมากๆ แล้วก็แล้วก็ยังไม่ได้ทำรั้วนะคะ แล้วก็มีวัวเข้ามากิน เหลือแต่ อ่ายอดเล็กๆให้อะค่ะ ก็เลย เอามาเลี้ยงให้เขาโตอีกทีนึงก่อน แล้วก็เอามาปักลงดินตรงเนี้ยค่ะ น่าจะแยกได้สักสองกอนะคะ เพราะว่า เป็นง่ายมากเลยค่ะ ก็ยังโชคดีที่ยังเก็บไว้ได้นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นต้นอดอกเข็มนะคะ สีชมพู หน้าฝนนี่จะต้องต่อสู้กับโรคนะคะ ทั้งเพี้ยทั้งใบเหลืองนะคะ ทุกอย่าง แต่ก็ เราควบคุมธรรมชาติไม่ได้นะคะ ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรืออะไรค่ะ ตรงเนี้ย ดอกเพิ่งโรยไปนะคะ มามุมนี้นะคะ ก็จะมีสนเลื้อยอีกทีนึงนะคะ มีวางไว้หน้าก้อนหิน ซึ่งก้อนหินก็อย่างที่บอกนะคะ มากับบ้านตั้งแต่แรกค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือต้นสนหอมค่ะ เวลาแตกยอดใหม่นะคะ สีจะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ๆ จะออกสีส้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หอมเวลาเราลูบเนี่ยค่ะ ลูบ หอมมากค่ะ เหมือนกลิ่นแบบสมุนไพรเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจกันยุงได้หรือเปล่านะคะ เพราะคนขายบอกกันยุงได้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นต้นมะขามเทศด่างค่ะ เวลาเขาแตกยอดใหม่เนี่ยจะเป็นสีชมพูสวยมากเลยค่ะ เพิ่งตัดแต่งไปนะคะ จะยังไม่เห็นยอด แต่ว่าเหมือนจะมี ใครมาทำรังไว้เยอะเลยค่ะ ทุกครั้งที่ตัดแต่งนะคะ จะเจอ เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นผีเสื้อหรือว่าแมงมุมนะคะทำรังไว้ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นต้นคริสติน่าค่ะ ต้นคริสติน่าก็จะดีตรงที่เวลาแตกยอดใหม่นะคะ จะมีสีแดง ก็คือมันจะมีหลายๆสีในโซนเดียวกันเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะให้โตเป็นพุ่ม ขึ้นไปนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สนสีฟ้าค่ะ ต้นนี้ก็ย้ายมาจากบ้านเก่าเหมือนกัน ตอนซื้อมาก็จะต้นเล็กนะคะ พอ ตอนนี้น่าจะประมาณสามปีมั้งคะ โตช้ามากๆค่ะ แต่ว่าพอได้ลงดินเนี่ย ก็แน่นขึ้นเยอะเลยค่ะ สีใกล้ๆคือแบบสวยมาก เนี่ยค่ะ ทรงเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นพุ่มเดียวนะคะ เหมือนจะแตกออกมาเป็นสองกอ แต่ก็ คล้ายๆกับว่ามันก็ มาแบบนี้ค่ะ จะยูนิคหน่อย ด้านหลังนะคะ ตรงนู้นค่ะ เป็นต้นเทียนนะคะ เทียนหยด อ่า ต้นนี้สีขาวค่ะ แต่ว่าดอก ดอกเพิ่งหมดดอกไปค่ะ ก็เลยเป็นผลแทนค่ะ อันนี้ต้นบานบุรีสีเหลืองค่ะ ต้องมีสีเหลือง ต้นนี้ทนนะคะ ทั้งแดด ทั้ง แดดจัดมากเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็จะได้น้ำเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำนะคะ มันก็จะไหลลงมา โดนตรงนี้เยอะ แต่ก็อยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูไกลๆ นี้ใส่ไฟน้ำพุโซล่าไว้นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ชื่อเวสทรินเจียนะคะ ข้อมูลเคยลงไว้ในเพจแล้วนะคะ ว่าเป็น ต้นไม้ตระกูลมิ้นท์นะคะ ให้ดอก เล็กๆ น่ารักน่ารัก หนึ่งตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะโปร่งๆค่ะ ใบโปร่งแล้วก็ ดูไม่แน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ระหว่าง กลางตรงกลางระหว่างต้นสนแผง ซึ่งค่อนข้างแน่นนะคะ ค่ะในส่วนของ สวนหน้าโรงจอดรถก็จะมีเท่านี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวถ้ามีต้นอะไรมาเพิ่มเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ